อีกหนึ่งปัญหาที่ต้องพูดต้องเน้นย้ำเลยครับพี่ปิ่นคือในส่วนของโครงหน้าผากครับเพราะว่า
อืมค่ะ
เราเปลี่ยนทุกอย่างให้มันดูสวยดูละมุนแต่โครงหน้าผากของคุณแม่สิตางเนี่ยพูดแล้วก็ต้องกล้าโชว์นะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่ายังมีความเป็นผู้ชายอยู่เลอลักษณ์จัดการและแก้ไขปัญหาส่วนนี้ยังไงครับ
เนื่องจากว่าคุณสิตางอะค่ะตรงหน้าผากอะค่ะมันลาดขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะคะเราก็เลยใช้วิธีการหล่อหน้าผากของคุณสิตางขึ้นมาเลยนะคะจากต่างประเทศเลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นคัสตอมนะคะขึ้นมาสำหรับตัวคุณสิตางโดยเฉพาะเลยนะคะค่ะอันนี้ก็คือที่ที่โชว์อยู่ก็คือเป็นหน้าผากที่หล่อขึ้นมาเพื่อที่จะได้รู้ว่าจะต้องเติมหน้าผากไปแค่ไหนนะคะแล้วก็เหมาะกับ รับกับขอบคิ้วแค่ไหนจะได้ไม่เป็นขอบ เพราะว่าถ้าเราใช้สำเร็จรูปมันจะเป็นคลื่นเป็นขอบใช่ค่ะ
อ๋อ มันจะเป็นกรอบ อ๋อ
ใช่
งั้นแสดงว่าโอ้ยเลอลักษณ์ละเอียดมากเลยนะครับแม้กระทั่งในส่วนของการหล่อหน้าผากขึ้นมาก็ต้องเป็นหน้าผากที่เฉพาะต่อบุคคลคนนั้นไปเลย
ใช่ค่ะเพื่อที่จะได้ความเป็นมิติที่
กลมมนแล้วก็ดูมีมิติที่
ใช่มิติที่สวยค่ะแล้วก็คิ้วเนี่ยก็จะขึ้นไปด้วยสำหรับโหนกคิ้วเนี่ยคุณหมออาจจะใช้การกรอร่วมด้วยนะคะ
ละมุนมากยิ่งขึ้น อืม
กรอโหนกคิ้วร่วมด้วยเพื่อให้ตรงนี้ปุ่มอ่ะเนี่ยลักษณะของหน้าผู้ชายนะคะก็คือจะมีโหนกขอโทษนะคะจะมีโหนกตรงนี้ขึ้นมา
โหนกคิ้วจะสูงชัดมากครับมองตรงนี้มุมนี้คือชัดมากๆเลย
เห็นชัด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีการปรับให้เข้ากับรูปหน้าผากด้วย
และแอบกระซิบถามนิดนึงนะครับในส่วนของที่เราหน้าผากที่มันย่นแล้วเราเติมหน้าผากเข้าไปเรายังจำเป็นที่จะต้องดึงหน้าผากขึ้นไปหรือว่ายกคิ้วขึ้นไปไหมครับ
ค่ะ หนึ่ง เขาคุณหมอจะทำพร้อมกันไปด้วยค่ะ
อ๋อ